อยากรู้ไหมครับว่าโฆษณาแบบไหนที่สามารถเพิ่มยอดขายออนไลน์ได้หลายเท่าตัว ติดตามกันได้ในพอดแคสต์วันนี้ครับ สวัสดีครับ ผมมิ้นอุกฤษตั้งสืบกุลจาก Minted Academy วันนี้ครับทุกคนต้องตั้งใจฟังให้ดี ผมจะมาเผยเคล็ดลับครับว่ารูปแบบโฆษณา 7 รูปแบบ ที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้ เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณเพิ่มยอดขายออนไลน์ได้หลายเท่าตัว อาจจะ 10 เท่า อาจจะ100เท่า และมันเป็นเรื่องจริงครับ ที่คุณทราวิส แชมเบอร์สนะครับผมฟังสัมมนาของคุณทราวิส แชมเบอร์เขามาสรุปให้ฟังนะครับ ชื่อหัวข้อเขา บอกว่าเป็น100 ล้าน 100 ล้านนะ100 ล้านเหรียญนะครับ Ad Creative Study คือคุณ Travis Chamber เนี่ยนะครับเขา ค้นพบนะครับเขาไปทำ research แล้วค้นพบว่า โฆษณารูปแบบไหนทำแบบไหน แล้วจะช่วยเพิ่มยอดขายได้ ให้ในอุตสาหกรรมอะไร อุตสาหกรรมรถต้องทำแบบนี้ อุตสาหกรรม beauty ต้องทำแบบนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาฟังสั้นๆก่อนว่าคุณ Travis Chamber นี่เขาเป็นใครนะครับ คุณ Travis Chamber เนี่ยก็เป็นบริษัท Chamber Media นะครับเขาก็คล้ายๆเหมือนกับ เรียกว่าเป็น digital agency รูปแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ โดยที่เขารับผลิตสื่อวิดีโอ และเขามี แพลตฟอร์มที่เอาไว้เรียนรู้รูปแบบโฆษณาของ คนที่ขายของในอเมริกานะครับ ใน Shopify เขาเก็บข้อมูล เป็นพันๆ เป็นหมื่นๆ รูปแบบโฆษณาแล้วก็มาจัดกลุ่มนะครับ โดยที่เขาจะคัดเลือก Top 1% คุณฟังไม่ผิดนะครับ ร้านค้าที่ขายดีที่สุดของ Shopify Shopify ก็จะเป็น เรียกว่าคล้ายๆเหมือนกับ Shopee แล้วกัน ก็เป็นแหล่งรวมร้านค้าออนไลน์ที่มีแพลตฟอร์ม e-commerce นะครับเป็นของตัวเอง และเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะครับ มันเข้าถึงคนประมาณ 5 ล้านแชร์ 5 ล้านแชร์นะครับ 400 ล้านวิว แล้วก็ 600 ล้านเหรียญ 600 ล้านผมคิดเลขไม่ถูกเลย 18,000 ล้านบาทนะครับ คือเขาช่วยให้ลูกค้าเขาเนี่ยสร้างยอดขายรวมกันแล้วได้ 18,000 ล้านบาท นะครับ ซึ่งเขาผลิตงานออกมาเนี่ย ในนี้เขาเคลมนะครับว่าประมาณ 20,000 ชิ้นงาน เยอะมาก แล้วก็ชิ้นงานเขาดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอันหนึ่งให้ฟังนะครับ เดี๋ยวตอนที่เราจะมี case study แล้วก็ให้ลิงก์คุณลองไปดูใน YouTube แล้วกัน นะครับ ซึ่งก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยก็จะมีเหมือน testimonial นะครับ ลูกค้าเขาบอกว่า คุณแชมเบอร์เนี่ยนะครับมาช่วยให้ธุรกิจเติบโตมากกว่า 50% นะครับซึ่งต้องบอกว่าปีนี้คือ 2021 นะ เติบโตมากกว่า 50% ในปีที่แล้วซึ่งเป็นโควิดนะครับอเมริกาโดนโควิดหนักก็ยังเติบโตขึ้น แล้วคุณแชมเบอร์จริงๆเนี่ย ไม่ได้มีโปรไฟล์อะไรเลยก็เป็นคนธรรมดานะครับค่อยๆเรียนรู้แล้วก็คิดค้นทฤษฎีคิดค้นกลยุทธ์จนตอนนี้ทีมงานเขาจากมีอยู่ประมาณ20คนตอนนี้มีอยู่100คนและนะครับเขาสร้างยอดขายของเขาเองนะครับตั้งจาก3ล้านเหรียญ ไปเป็น12ล้านเหรียญคือตีซะ3ล้านเหรียญก็ประมาณ90ล้านเป็น360ล้าน4เท่าตัวนะยอดขายเขาเนี่ยภายใน1ปี เพราะว่าเขาค้นพบเคล็ดลับอันนี้นะครับแล้วเขาก็โหตอนที่มาเล่านี่เขาก็ตื่นเต้นมากเลยน้ำเสียงตื่นเต้นสุดๆเขาเรียก แพลตฟอร์มของเขาว่า The Brain นะครับสมอง The Brain นะครับเขาบอกว่า ตอนแรกตอนที่ยังไม่มี The Brain เนี่ยเขาทำให้ลูกค้าประสบความสำเร็จประมาณ 50% คือทำ โฆษณาผลิตโฆษณานะเหมือน Production House แล้ว ลูกค้า10รายเนี่ยสำเร็จครึ่งหนึ่งแต่พอมี The Brain เขาค้นพบสูตรนี้เขาทำให้ลูกค้าเขาประสบความสำเร็จ 80% ด้วยกัน เคสที่ผมอยากจะเอามาเล่านี่มันมีเคสเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นสินค้าในอเมริกานะครับสิ่งที่เขาค้นพบก็คือ ทุกครั้งที่จ่ายเงินโฆษณาไป1เหรียญก็คือเอาตีว่า100บาทแล้วกันจะได้คืนมา400บาท4เท่า และเขายังบอกด้วยว่าไม่ว่าธุรกิจคุณจะไซส์อะไรก็ตามแต่จะเล็กกลางใหญ่ก็ตามแต่นะครับสามารถ ประสบความสำเร็จด้วยเขาเรียกว่า Social Video Ad คือรูปแบบโฆษณาที่เป็นวิดีโอที่เหมาะกับการแสดงในพื้นที่โซเชียล Facebook YouTube ทีนี้เขาเล่าก่อนว่าในวิธีก่อนๆสมัยก่อนครับ เขาเรียกว่า the hard way วิธีการที่ยากๆที่คนส่วนใหญ่ชอบทำกัน ก็คือ 1 ทำโฆษณาโดย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องทำให้มันออกมาเป็นแบบไหนคือคิดกันออกมา brainstorm creative แล้วก็ทำออกมาโดยไม่ได้มีพื้นฐานข้อมูลว่าโฆษณาควรจะเป็นรูปแบบไหนเพื่อจะทำให้ขายของได้ 2 เขาบอกว่า wasting money นะครับก็คือเสียดายเงินในการ จ่ายเงินค่าความคิดสร้างสรรค์ซึ่งมันไม่ได้ช่วยให้เกิดยอดขายโดยตรง 3 นะครับเขาบอกว่า only running low funnel creative หมายความว่าที่ผมเคยพูดในพอดแคสต์นะครับ top funnel ก็คือสร้าง awareness middle funnel ก็คือทำให้คนสนใจ low funnel ก็คือทำให้คนตัดสินใจคือเห็นวิดีโอเนี้ยแล้วก็ จะต้องซื้อให้ได้นะครับคือคนไปโฟกัสแต่ว่าเห็นแล้วต้องซื้อ เขาบอกว่ามันมีเคล็ดลับที่มันดีแล้วก็สะดวกกว่านั้น แล้วก็เขาบอกว่าใช้เงินโฆษณาเนี่ยบางทีมันใช้เงินน้อยเกินไปช้าเกินไป แล้วของคุณดีกว่ายังไงเนี่ยคุณทราวิสเขาบอกว่าข้อแรก easy way ของเขานะครับจะสร้างโฆษณาที่พิสูจน์ได้ว่ามันได้ผลต่อยอดขายจริงๆข้อ2นะครับ ถ้าคุณมีโฆษณาที่ดีแล้วเนี่ยคุณจะต้องวางกลยุทธ์นะครับจ่ายเงินโฆษณาแบบ full funnel นะครับซึ่ง ผมเคยอธิบายเรื่อง full funnel เอาไว้แล้วในตอนก่อนๆนะครับข้อที่3เขาบอกเลยว่าให้การวิเคราะห์นะครับanalyze วิเคราะห์นะครับสถิติต่างๆโดยที่คุณต้องรู้จริงๆนะว่าโฆษณาชิ้นไหนก่อให้เกิดยอดขายโดยตรงนะครับภาษาอังกฤษเราเรียกว่า attribution นะครับ attribution หมายความว่าอะไรเช่นมีคนคลิกมาจาก Facebook นะครับแต่ว่าไม่ซื้อ แต่ว่าคนไปซื้อเพราะว่าเห็นโฆษณาจาก YouTube แล้วกลับมาซื้ออย่างเงี้ย YouTube ถือว่าได้คะแนนไปเพราะว่าคนคลิกเข้ามาแล้วซื้อแต่จริงๆแล้ว Facebook อ่ะเป็นเหมือนกองหลังส่งบอลมาแล้ว YouTube เนี่ยเป็นกองหน้ายิงก็ต้องให้คอมมิชชั่นแล้วกันให้น้ำหนักความสำคัญกับ Facebook ด้วยเขาเรียกว่า attribution ทีนี้เขาบอกกันเลยว่าคุณลองจินตนาการสิว่าถ้าคุณจ่ายเงิน 50,000 ตีเป็น 50,000 เหรียญนะ 50,000 บาทแล้วกันจ่าย 50,000 บาทแล้วคุณได้คืน 200,000 บาททุกเดือนคุณเอาไม่เอา1 ต่อ 4นะครับสิ่งที่สำคัญคือเวลาคุณทำธุรกิจนะครับ ผมอยากให้คุณเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าโลกออนไลน์นะครับไม่ได้ทำให้มันง่ายหรือว่ามันถูก บางคนไม่มี กำไรขั้นต้นเพียงพอมีกำไรแค่ 20% 30% มายิง ad ก็เลยไม่สำเร็จ ธุรกิจบนโลกออนไลน์นะครับจำเป็นจะต้องมีงบโฆษณาส่วนหนึ่งกันเอาไว้สำหรับยิง ad โดยเฉพาะ ซึ่งในที่นี้เขาบอกว่า1 ต่อ 4 จ่าย 50,000 ได้ 200,000 คุณก็ลองไปคำนวณนะก็คือประมาณ 25% เป็นงบการตลาด ฉะนั้นเกริ่นมาตั้งนานครับกำลังจะเข้าเรื่องนะครับเขาก็เกริ่นอย่างนี้นะจริงนานกว่านี้นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะสรุปให้ฟังซึ่งผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังว่า เขาค้นพบจากการทำ research 50,000 ชิ้นงานโฆษณานะครับโดยคัดเลือกจากร้านที่ขายดีที่สุด 1% ของร้าน Shopify ทั้งหมด และใช้เงินซื้อโฆษณา ไอ้ร้านค้าพวกนี้ใช้เงินซื้อโฆษณาประมาณ100ล้านเหรียญก็ประมาณ 3,000 ล้านบาทเขาค้นพบแล้วเขาดูดข้อมูลมาแล้วเขาได้ research จนสรุปเป็น7รูปแบบโฆษณาที่ก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุด และความยาวของแต่ละรูปแบบโฆษณาบางอันควรจะสั้นบางอันควรจะยาวเขาสรุปมาให้เลยและค้นพบด้วยนะครับว่าคำว่าอะไรถ้าใส่เข้าไปแล้วมันจะขายดีขึ้น อยากรู้ไม่อยากรู้ถ้าอยากรู้ดูจบแล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับ อยากรู้ไหมครับว่าเขาทำได้ยังไงผมก็อยากรู้เนาะผมก็เลยนั่งดูจนจบดูจบปุ๊บผมก็นึกถึงผู้ฟังพอดแคสต์ผมเนี่ยในช่องทาง YouTube ในช่องทาง Podbean เนี่ยในช่องทาง Blockdit นะครับว่าเฮ้ยอันนี้ work ผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟัง เขาค้นพบข้อแรกครับ เขาไปทำ research มาแล้วก็ break down ออกมานะครับ ว่าโฆษณาเนี่ยที่ร้านค้าขายของดีๆเนี่ย มันจัดออกมามีทั้งหมด 7 เรื่องด้วยกัน 7 เรื่องนะครับ 1. Product Demo คือการสาธิตแสดงการใช้งาน ในร้านค้าที่เขาทำ research มาเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า 50.8% นะครับ จะมีชิ้นงานโฆษณาสาธิตแสดงการใช้งานสินค้า 2. เป็นกลุ่มของ Case Study ครับ Case Study นี่ประมาณ 0.73% ไม่ค่อยเยอะนะครับ ซึ่ง Case Study คืออะไรบ้าง Case Study คือจากการทำวิจัย เราค้นพบว่านะครับ เรามีวัตถุดิบชั้นดี คือคำว่า Case Study ในที่นี้ก็คือมีการค้นคว้าวิจัย มีข้อมูลรับรองทางวิทยาศาสตร์ แสดง before แสดง after นี่นะว่าเป็น case study นะครับ 3. Unboxing ครับ unboxing นี่ประมาณ 1.59% คือเอาสินค้ามาแล้วก็แกะกล่อง ให้คนที่ดูโฆษณาเนี่ยรู้สึกแบบลุ้นไปตามแล้วก็อยากจะซื้อมา unbox บ้างนะครับ unbox แปลว่าเปิดกล่องนะ ได้ของใหม่ๆมา เช่น iPhone iPad ก็มาเปิดแล้วก็โชว์ คนก็จะอยากดูแล้วก็ไปซื้อ ประมาณ 1.59%ข้อ 4 ครับ spokesperson นะครับ spokesperson 2.4% ก็คือเขาบอกว่าโฆษณาที่ดีครับ ควรจะมีคนนะครับ เช่นผมแล้วกันเนาะ ผมเป็นตัวแทนเหมือนเป็นดาราเนี่ยแหละ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนมีชื่อเสียงนะ เป็นคนที่พูดกับกล้อง พูดกับผู้ชม พูดกับผู้ฟัง คุณเคยมีปัญหาเหล่านี้ใช่ไหมครับ แล้วคุณก็พาผู้ฟังผู้ชม คล้อยตามคุณนะครับ ถ้าคุณไม่เคยดูให้คุณไป search คำว่า Dollar Shaver Club ผมแนะนำว่าคุณอยากเข้าใจว่า spokesperson เป็นยังไง ไป search ใน YouTube นะครับคำว่า Dollar Shaver Club เดี๋ยวผมใส่ไว้ใน Top Comment ให้นะครับ ลองไปดูว่าเนี่ยคือ spokesperson นะครับ ก็คือเป็นคนคนหนึ่งพูดถึงสินค้าเขากับกล้อง และที่สำคัญคือ eye contact นะครับ คนพูดก็จะมองกล้อง เพราะคนฟังก็จะรู้สึกว่าคนพูดพูดกับเขาอยู่ นี่คือข้อที่ 4 นะ ข้อที่ 5 คือ lifestyle นะครับ 4.71% แปลว่าร้านค้าเนี่ยมีอันนี้ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ว่า top 1%ของร้านค้าเนี่ยเขาจะทำโฆษณาที่มีรูปแบบไลฟ์สไตล์ข้อที่ 5 คือ Dynamic Ads นะครับ Dynamic Ads ก็เหมือนกับใน Facebook ก็จะมีการเลื่อนนะ เลื่อนได้หลาย ๆ แบบหลาย ๆ รูปนะครับ อันนี้คนทำเยอะมากเลย 19.7%และที่ทำเยอะจริง ๆ ก็คือ 20%ก็คือ Social Proof Social Proof ก็เหมือน Testimonial นะครับ ใช้แล้วดีค่ะ คนนั้นก็ใช้ คนนี้ก็ใช้ เพื่อนคุณก็ใช้ เพื่อนบ้านก็ใช้ คุณก็เลยอยากใช้ นี่คือ 7 รูปแบบโฆษณาที่ร้านค้าที่ขายดีที่สุด 1%เนี่ย มีทั้งหมด 50,000 ชิ้นงานโฆษณาเนี่ยเขาดูดลงมาแล้วเขาก็มาแยกประเภท ว่าร้านกลุ่มนี้เขาทำโฆษณากลุ่มไหนกันบ้าง ทวนอีกครั้งนะครับ 1 ก็คือสาธิตการแสดงสินค้าประมาณ 50% ผมเอาเป็นเลขกลมๆนะ 50% เป็น Case Study 0.7 Unboxing 1.6 Spokesperson นะครับ เป็นคนที่พูดขายของ 2.4 Lifestyle 4.71 Dynamic Ad 19.7 แล้วก็ Social Proof 20% นี่คือ 7 แบบ ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวมันจะลง detail ว่า 7 แบบนี้ รูปแบบไหนเหมาะกับธุรกิจอะไร ทีนี้คุณอยากจะเข้าใจว่าไอ้7รูปแบบนี้มันเป็นยังไง แล้วมันสามารถทำมาไว้ในคลิปวิดีโอเดียวได้ไหม เดี๋ยวผมจะปักหมุดคลิปนี้ไว้ให้นะครับ แต่ถ้าคุณฟังผมอยู่ search คำว่า Tuft and Needle นะครับ T T Thailand นะ T U F T and N E E D L E นะครับ Tuft and Needle เป็นคลิปหนึ่งนะครับที่ผู้หญิงคนหนึ่ง จะมาสาธิตการแสดงสินค้า ซึ่งมันเป็นเตียงเป็นเบาะอะไรเงี้ย โดยที่ในคลิปนี้นะครับความยาวทั้งหมด 2 นาทีครึ่ง ซึ่งในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ มันตอบไว้ทั้งหมด 7 เรื่องเลย ในคลิปนี้มันมีเรื่องสาธิตการแสดงสินค้า และตัวผู้หญิงที่พูดเนี่ยก็คือ spokesperson นะครับเขาอธิบายถึง case study นะครับ มีการวิจัยออกมาก่อนจะผลิต มีการ unbox เปิดกล่องให้ดู มีอธิบายเรื่องไลฟ์สไตล์จริง ๆ มีโฆษณาที่มันเป็น dynamic และมันก็มี social proof เกิดขึ้น ใน 2 นาทีครึ่งเนี่ยนะครับ ตอบทั้งหมด 7 เรื่อง ซึ่งถือว่าเป็นตัวอย่างโฆษณาที่ดีและช่วยให้เกิดยอดขายสูงมากๆ Tough and Needle โดยเขาสรุปว่าโฆษณาที่ดีสำหรับที่คุณ Travis Research มานะครับ ที่มันเป็นวิดีโอเนี่ยมีความยาวเฉลี่ยโดยประมาณ 1-2 นาที อันนี้อย่าไปติดกับที่ผมเคยสอนใน Facebook นะว่ามันต้องไม่เกิน 30 วินาทีหรือ 15 วินาที อันนี้เขา run ใน YouTube เลยนะครับ คือเขาทำเป็น story แล้วมันน่าติดตามจริง ๆ คุณลองไป search Dollar Shaver Club แล้วคุณจะไม่รู้ตัวเลยว่าคุณดูโฆษณาไปประมาณ 1-2 นาที ทั้งที่มันเป็นขายของนะ ไม่ได้เล่าเป็นเรื่องเหมือนประกันชีวิตเหมือนอะไรงี้ ไม่ใช่นะครับ นี่คือขายของเลย แต่มันสนุกดี 1 1-2 นาที 2 มี spokesperson คือคนพูดเนี่ยเราพูดในรู้สึกว่ามันเร็วต่อเนื่อง แต่ไม่ได้เร็วจนเกินไป 3 มีการบอกเป็นระยะระยะกระตุ้นให้เกิดการซื้อนะครับ 4 มีการถ่ายทำแบบคุณภาพมืออาชีพนะครับ จัดแสงกล้องชัดหมดเลยนะครับ แล้วก็ 5 เขามีเตรียมอุปกรณ์ไม่ใช่แค่เทคนิคการถ่ายทำแล้วอุปกรณ์รอบๆ prop ต่างๆเนี่ยคือทำทั้งทีทำให้มันดีไปเลยเขาอาจจะยอมจ่ายค่าโฆษณานี้สมมติว่า 500,000 บาทสมมตินะครับ ผมไม่รู้ตัวเลขเนาะแต่ปรากฏว่ามันสามารถสร้างยอดขายได้ 10 ล้าน ซึ่งมันไม่เหมือนกับลักษณะเวลาเราทำงานครีเอทีฟบางทีเราสร้างสรรค์ไอเดียลงไปในวิดีโอนะครับบางทีลูกค้าผมบางคนมาปรึกษา ผลิตหนังไปล้านหนึ่ง ผลิตหนังนะครับล้านหนึ่งยิง ad อีก3ล้าน แต่ปรากฏว่ายอดขายไม่ขึ้นเลย แต่หนังเนี่ยคนชอบมากเลยนะครับ แต่คนจำไม่ได้ว่าสินค้าคืออะไร คือคนชอบหนัง แต่คนจำแบรนด์ไม่ได้ แต่ที่คุณทราวิสเล่าหรือตัวอย่างที่ผมให้ดูใน top comment เนี่ยนะครับ คนจำได้และคนอยากจะซื้อด้วย เขาบอกงี้ครับ Old way กับ New way นะครับ Old way ก็คือวิธีการเก่าๆนะครับ มันมี funnel แบบสร้างการรับรู้นะ จนเขาสนใจ awareness consideration แล้วก็ conversion นะครับเขาบอกว่าวิธีการเก่าๆก็คือสร้างโฆษณาไปเป็นรูปแบบเป็นรูปภาพกระตุ้นให้คนรับรู้รับรู้รับรู้ แล้วก็หวังว่าเดี๋ยวคนน่ะจะคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ แล้วก็หวังว่าเดี๋ยวคนในเว็บไซต์เนี่ยเราจะกลับไปตามหลอกหลอนเขาอีกทีคือสร้างความสนใจให้คนไปอ่านรายละเอียดในเว็บไซต์ แล้วก็เดี๋ยวก็ตามหลอกหลอนเขาจนกระทั่งเขาซื้อ เขาบอกอันนี้วิธีเก่า มันอาจจะได้ผลนะ แต่มันก็เปลืองเงิน เขาบอกวิธีใหม่เอ้าทำยังไงคุณทราวิส เขาบอกว่า flow มันเหมือนเดิม แต่วิธีการใหม่ของเขานะครับ เขาเน้นย้ำเลยเขาจะใช้วิดีโอ ad ที่มีเทคนิคทำให้คนหยุดดูสนใจ และกระตุ้นให้คนอยากได้ ในคลิปเดียวกันนี้นะครับ ให้คนอยากได้ จนคนคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วซื้อเลย ต่างกันแบบแรกแบบแรกคือ สนใจเข้าไปที่เว็บไซต์ยังไม่ซื้อก็ได้ก็เดี๋ยวออกมาหลอกหลอนวนไปหลายๆรอบของเขาบอกไม่ เขาถึงบอกว่า 1 นาทีเนี่ยหรือ 2 นาทีไม่เกินนี้นะครับเขาจะคล้ายๆคำว่าอธิบายง่ายๆเหมือนล้างสมองแล้วกันตอนก่อนหน้านี้ผมทำเรื่อง <laughs> การต่อต้านการล้างสมองเขาล้างสมองให้ผู้ฟังเขาเนี่ยคล้อยตามใน 1 นาทีเนี่ยเขาสร้าง story จนคล้อยตาม จนแบบกดแล้วก็สั่งซื้อเลยนะครับ ซึ่งเขามีตัวเลขพิสูจน์ออกมาในสไลด์เขาเนี่ยนะครับ ว่าเขาช่วยลูกค้ารายนี้เติบโต 50% รายนี้ 200% รายนี้ 300%ที่สำคัญและผมก็ชอบเคล็ดลับเขาเขาบอกว่าคุณต้องรู้ก่อนว่าวิวนะครับถูกกว่าคลิก อันนี้จริงนะกระตุ้นให้คนดูเนี่ยนะครับ1วิวเนี่ยอาจจะใช้เงินใน Facebook เนี่ยอาจจะประมาณบาทหนึ่งนะครับ แต่คลิกหนึ่งเนี่ยอาจจะประมาณ 3 บาท ในตัวอย่างของคุณทราวิสนะครับของที่อเมริกาเขาบอกว่าวิวหนึ่งเนี่ยจ่ายเงินประมาณแค่ 5 เซนต์นะครับ5 เซนต์นี่ประมาณเท่าไหร่ บาท 50นะครับแต่คลิกหนึ่งเนี่ย30 บาท อันนี้เขาเทียบว่ามันต่างกันขนาดนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นโฆษณารูปแบบวิดีโอ อันนี้จริงใน Facebook ก็ผมก็ยืนยันว่าโฆษณารูปแบบวิดีโอวิวหนึ่งเนี่ยจะถูกกว่าคลิกหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ grab attention ซึ่งเขาเกริ่นอย่างนี้ครับว่า ธุรกิจหลายธุรกิจเนี่ยสร้างโรงงานเพื่อนผมก็เป็นสร้างโรงงานสร้างหน้าร้าน หมดเงินไปเป็นล้านบาทอ่ะบางคนก็10ล้าน ผลิตภัณฑ์ทำวิจัยออกมา10ล้านเหมือนคุณ เตรียมถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องไททานิกนะครับคือเซ็ตกองมาอย่างลงทุนอย่างหนักอะ แต่ปรากฏว่าดารานำแสดงเนี่ยคุณไปเอาคนแถวบ้านมาแสดง คืออุตส่าห์จัดเตรียมองคาพยพสักครบเลย แต่ตอนที่จะนำเสนอเนี่ยไม่ยอมลงทุนไปจ้างคนที่ไม่ใช่นักแสดงหนังออกมาแทนที่จะกลายเป็นหนังแบบออสการ์ก็กลายเป็นหนังแบบ1ดาว หรือเขาเปรียบเทียบให้ง่ายๆนะครับหรือว่าอันนี้เปรียบเทียบว่าเหมือนคุณมีรถเฟอร์รารี่อ่ะ คุณรถคุณอย่างสวยเลยนะแต่คุณไป paint สีแบบเป็นรถซิ่งริมถนนทางด่วนอ่ะ คือเฟอร์รารี่เนี่ยเครื่องมันแรงกระหึ่มเนี่ยแต่คุณไปเคลือบมันไป paint รูปการ์ตูนที่มันไม่ค่อยสวยทำให้รถคุณด้อยค่าเขากำลังพยายามจะบอกว่า ถ้าคุณให้ความสำคัญกับธุรกิจในระดับที่ลงทุนทีนึงเป็น10ล้านบางคนเป็น100ล้านหรือตั้งร้านค้าออกมาเป็นล้านบาททำร้านอาหารร้านหนึ่งล้านบาทหรือ5ล้านบาทแต่พอจะผลิตโฆษณา เพื่อจะนำเสนอ represent นะครับนำเสนอตัวธุรกิจคุณคุณบอก 50,000 ได้ไหม คือมันไม่มีตัวเลขนะครับว่าถูกหรือว่าแพงมันจะ work แต่เขาแค่บอกว่า mindset ในวิธีคิดก็คือ คุณกำลังจะจัดงานเขาเรียก Super Bowl อ่ะจัดงานมหกรรมเลยมีคนดูเป็นล้านคนเลยแต่คุณเอาเด็กมัธยมไปเล่นในงาน Super Bowl อ่ะมันไม่ค่อยคุ้มค่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาบอกก็คือว่าทำทั้งทีแล้ว ทำให้โฆษณามันเป็นเสมือนหนึ่ง ตัวแทนธุรกิจของคุณด้วยอันนี้ผมเสริมนะครับหลายธุรกิจเลย บางเจ้าที่ผมทำงานด้วยนะครับบางคนเนี่ย โอ้มาให้เราแก้ปัญหา มูลค่าแล้วกันนะมูลค่าธุรกิจเนี่ยเป็นหลักพันล้านเลยนะครับอสังหาบางทีเป็นพันล้านเลยนะครับ โฆษณาเขาก็ไปจ้างคนผลิตเป็นล้านบาทเลยนะครับแต่ ตกมาตายตรงเว็บไซต์นะครับ 50,000 บาทเว็บไซต์โดนแฮ็กเว็บไซต์ติดไวรัสไม่ยอมลงทุนสร้างเว็บไซต์ทั้งที่เว็บไซต์เนี่ยมันคือหน้าร้านบนโลกออนไลน์เขาสร้างอสังหานี่สร้างสำนักงานขายประมาณ10ล้านนะครับ10 ถึง 30 ล้าน สำนักงานขายสร้าง30ล้านได้แต่คุณสร้างเว็บไซต์เนี่ย ไม่ต้องเป็น10ล้านหรอกเอาแค่แบบสัก 200,000 แล้วกันคือใช้ทีมที่มันมืออาชีพจริงๆ ให้มันสมกับที่คนเขาเห็นแล้วเขานึกถึงคุณหน่อย เพราะฉะนั้นทุกๆ touch point ของแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของคุณเว็บไซต์ของคุณ และโฆษณาของคุณควรจะสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน มันไม่เกี่ยวกับว่าถูกหรือแพงนะผมย้ำก่อนนะครับว่าไม่ใช่ว่า production เจ้านู้น2ล้านแล้วมันจะดีกว่าไม่ใช่คุณต้องกลับมาดูแก่นของธุรกิจแบรนด์ของคุณก่อนว่ามันตอบสนองแบรนด์ของคุณไหมและโฆษณาหรือว่าทีมที่กำลังจะทำครีเอทีฟเนี่ยมันช่วยให้เกิดยอดขายหรือไม่ซึ่งเคล็ดลับมันอยู่ใน7รูปแบบนี้ เขาบอกว่าไอ้ The Brain ที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยนะครับ มันเป็นแพลตฟอร์มที่ดูดโฆษณาเข้ามา แล้วก็มีการ categorize นะครับ ใช้ AI เพื่อจะหาความสัมพันธ์ของ keyword แล้วก็จัดกลุ่มประเภทหมวดหมู่ ว่า keyword ไหนหมวดหมู่ไหน ใครพูดเรื่องไหนแล้วมัน work ไม่ work บ้าง เช่นในหมวดหมู่เครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้าคุณขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เขาบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นโฆษณาแบบ Dynamic Ad โอ้ Facebook ก็น่าจะ work เขาบอกว่าถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ Dynamic Ad เนี่ยนะครับ มันจะลดประสิทธิภาพยอดขายลงนะครับ performance ลดประสิทธิภาพลงประมาณ 6.6% แล้วแบบไหนมัน work คุณมิน ถ้าคุณใช้แบบ social proof มีการบ้านนู้นใช้ บ้านนี้ใช้ ฉันก็ใช้ social proof จะ uplift นะครับ uplift ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพของโฆษณา ผมเข้าใจว่าก่อให้เกิดผลกระทบโดยตรงกับยอดขายที่เขาพูดเนี่ยนะครับ 17% แปลว่า social proof ดีกว่า dynamic ad ถ้าใช้ไลฟ์สไตล์อ่ะเขาบอกให้ใช้ไลฟ์สไตล์เนี่ยเขาบอกไลฟ์สไตล์สำหรับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ จะลดประสิทธิภาพลงถึง 33% โอ้โห หนักสุดเลย แปลง่ายๆ หมวดหมู่ที่คุณทราวิสบอกคืออิเล็กทรอนิกส์ อย่าทำโฆษณาแบบไลฟ์สไตล์นะ เพราะว่ามัน downgrade มันลด performance ของ ad ลง ให้ใช้ Product Demo แสดงสาธิตให้ดูนะครับ เพิ่มขึ้น 15% Social Proof เพิ่มขึ้น 17 ใช้ Speak Person นะครับ เอาคนมาพูดมาทำให้ดูเพิ่มขึ้น 20%หรือว่า Unboxing แกะกล่องให้ดูนี่เพิ่มขึ้น 10%แปลว่าในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สิ่งที่คุณควรจะหลีกเลี่ยงคือ Dynamic Ads และก็ Lifestyle ครับ อันนี้เป็นสถิติของที่อเมริกานะครับ ผมเข้าใจว่าบางอย่างมาหมวดหมู่เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับประเทศไทย คุณต้องฟังให้จบก่อนนะ หลายๆหมวดหมู่แล้วลองไปประยุกต์ใช้กันดู อย่างไรก็ดี คลิปนี้ยาวแล้ว แล้วก็มันยังมีอีกหลายหมวดหมู่นะครับ ผมขอแบ่งไว้เป็นตอนที่ 2 ให้คุณแบบผมยั่วให้อยากแล้วผมจากไปไง เดี๋ยวคุณจะได้ฟังตอนที่ 2 ถ้าจะฟังตอนที่ 2 อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ บางคน inbox มาบอกว่าเดี๋ยวนี้ลืมกดกระดิ่งเลยพลาดคอนเทนต์ดีๆไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและให้กำลังใจผมโดยการแชร์คอนเทนต์นี้นะครับในสังคม LINE Group แชร์ให้เพื่อนๆคุณดูนะครับ ถ้ามันมีประโยชน์มันช่วยคุณจริงๆ เนื้อหาผมจะได้ไปช่วยธุรกิจคนอื่น ไปช่วยเจ้าของธุรกิจให้มีกำลังใจต่อสู้ร่วมด้วยช่วยกันให้แข็งแรงด้วยกันทั้งประเทศไทย ตอนหน้าผมจะมาเล่าในหมวดหมู่ธุรกิจรถยนต์จิวเวลรี่นะครับ รวมไปถึง แต่ keyword คำไหนใส่เข้าไปแล้วยอดขายจะเพิ่มขึ้น ติดตามกันได้ในพอดแคสต์ตอนหน้านะครับ วันนี้ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสุกุลขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร เรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ